มาแล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวบรรลุมาแล้ว กับบรรยากาศตอนเที่ยง 5 โมงครึ่งครับพี่น้อง แดดคัก เพิ่นว่าพายุเข้าก็แม่นฝนบ่ตกจักเทื่อครับ บ้านบ่าวบรรลุ สิเป็นลมหนาวแล้วล่ะพี่น้อง คาดว่า มาพ้อกันครับ 5 โมงครึ่งของวันจันทร์ที่ 23 ครับ เดือนกันยายน 5 โมงครึ่งพี่น้อง แดด มื้อนี้มาพ้อกันสวยครับ กับบรรยากาศนำท่งนำท่าครับ เบิ่งลมพัดไปเข้าพี่น้อง แดด แดด คาดว่าสิหนาวแล้วล่ะพี่น้อง เพิ่นว่าพายุเข้ามื้อวานก็เป็นครึ้มคักครึ้มแหน่ ตอนแลงก็ว่ามันสิตก รินมาคราวหนึ่งก็หายไป เบิ่งบรรยากาศตอนใกล้เที่ยงครับ มีลมครับ แม่นแดดก็มีลม อากาศดีครับ เย็นอยู่พี่น้อง <coughs> เบิ่งบรรยากาศครับ บ่าวบรรลุพาเบิ่ง ใกล้สิเที่ยงแล้วครับ 5 โมงครึ่งแล้ว บ้านพี่น้องเป็นไดน้อ บรรยากาศคือกันบ่ครับ ลมพัดไปเข้าวีวีอยู่ บรรยากาศตอนเที่ยงครับ ขี้ฝ้ามีแต่ก้อนใหญ่ๆ ข้าวกำลังสิกลมครับ ข้าวกำลังกลม เบิ่งพี่น้อง ข้าวกำลังกลม กำลังสิฮวง แดดพี่น้องเมืองแดด บรรยากาศตอนนั้นสิเที่ยงครับพี่น้อง แดดคัก บ้านพี่น้องเป็นไดน้อ ไคแน่ครับ แม่นแดดก็ได้มีลมครับ ว่าพายุเข้าสิฝนสิคัก 3-4 มื้อว่างหั้นตกจักเที่ยงบ้าน แล้วพาเบิ่งบรรยากาศเรายามมื้อแลงแล้ว มาเบิ่งรอเที่ยงครับ แดดครับพี่น้อง แดดเปรี้ยงๆ เลย แต่ว่าขี้ฝ้าก็หลายอยู่ มีแต่ก้อนใหญ่ๆ เบิ่งบรรยากาศรอที่เที่ยงครับ กินข้าวเที่ยงไปเนาะพี่น้องเอ้ย พายามเบิ่งบรรยากาศ ของตอนเที่ยงวันที่ 23 ครับ จันทร์ที่ 20 สิเที่ยงแล้วพี่น้อง เที่ยงเนาะ ครับ มื้อนี้มาเงา ตอนเที่ยง เขาก็กำลังม่าน ก็ได้เหมือนกันครับ บรรยากาศเที่ยงครับ แต่ว่าก่อนขี้ฝ้าก็พี่น้อง บ้านพี่น้องเนาะ นี่ ผ้ามันกันที่ แดดครับ ลมเพียงพัดไปเขา ริม ได้เขา อากาศก็เลย ไปเนาะ กินข้าวเที่ยงกับครับ บรรยากาศตอนเที่ยงครับ บ่าวบรรลุพาย่างเล่น บรรยากาศยามเช้ายามแล้ว บรรยากาศตอนเที่ยงครับ ลมดีครับ แม่นแดดเลย บ้านพี่น้องเป็นไดน้อครับ กินข้าวเที่ยงน้อครับ ฝากด้วยเด้อครับ ติดตามช่องด้วยครับ ดูตากแดด อากาศ น้ำทา นี่ก็ไว้ครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ